เที่ยวเมืองเก่ากันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะคะ ฟ้ายังสว่างอยู่เลย ที่นี่จะมืดช้ามากค่ะ เมืองเก่าจะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร กลางคืนก็จะครึกครื้นสุดๆนะคะ คนก็จะออกมาทานอาหารเย็นกัน แล้วก็จะมีพวกร้าน hang out เยอะแยะเลยค่ะ ร้านดนตรีสดที่นี่นะคะ เขาจะเปิดเพลงกันดังมากเลยค่ะ ทำให้คนที่เดินเล่นข้างนอกสามารถฟังเพลงไปด้วยได้เลย คนที่นี่นะคะเขาชอบทานน้ำผลไม้สดมากค่ะ ก็จะเป็นการคั้นแบบสดๆเลย อันนี้ก็ไปลองน้ำส้มมา รสชาติหวานชื่นใจมาก บรรยากาศค่ำคืนคือดีสุดนะคะ ช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังตกค่ะ พอช่วงค่ำๆก็จะมีคนออกมาเต้นที่ลานค่ะ ก็จะมีคนพื้นเมืองนะคะ แต่งชุดพื้นเมืองนำเต้นและพวกเราก็เต้นตามได้เลย ถัดมาอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นลำธารค่ะ มีกระทงลอยอยู่เต็มเลยค่ะ เราสามารถซื้อกระทงมาลอยได้นะ บรรยากาศดีใช่ไหมล่ะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ